ป๊าดครับพี่น้องครับ แดงจึ่งขึ่งแดงองตรงเลยทีเดียวนะครับผมนี่ เหลียวไปทางใดนะครับ มีแต่ฮวงอ้อยต้อยเลยทีเดียวครับผม นี่ขนาดเป็นนาหว่านนะครับผมนี่เนาะ ผลปรากฏว่านี่ครับ มีแต่ฮวงอ้อยต้อยเนาะ นี่ หม่องนี่สามแน่จักหน่อย ผลปรากฏว่างามคักปานหยังครับผม เป็นข้าวเหนียวดอที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ที่คนพูดถึงมากและก็มีความต้องการอย่างมากเลยทีเดียว ข้าวเหนียวดอสายพันธุ์นี้มีชื่อว่า ข้าวเหนียวเขี้ยวงูดอครับผม ป๊าด เป็นตาสอนให้ครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม จากทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์ม ที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับ เรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับ และก็ยืนหนึ่งครับ เรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับนี่ บุ้ย แดงจึ่งขึ่งเลยทีเดียวครับผม อย่างที่ผมได้ไตเติ้ลนะครับ ให้พี่น้องป้องปายได้รับฟังกันแล้วนะครับ สำหรับปีกายนะครับผมเป็นการเปิดโตนะ สำหรับปีนี้เป็นปีที่ 2 คนต้องการอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผม เอารายละเอียดต่างๆเป็นจังได ไปเบิ่งหน้ากล้องอีกทางหนึ่งกันเลยครับผม เอานี่ครับพี่น้องครับ นี่เริ่มจากตรงนี้ครับผมนี่เนาะ อย่างที่ผมได้เว้านำพี่น้องป้องปายนะครับ ตั้งแต่ไตเติ้ลเริ่มแรกแล้วนะครับว่าสำหรับข้าวเหนียวชนิดนี้ เป็นข้าวนาปีประเภทข้าวดอครับ ข้าวเหนียวดอเนาะ ลักษณะนะครับประจำพันธุ์ก็คือต้นเตี้ย ลำต้นแข็งแรงแตกกอได้ดีนะครับ อันนี้เป็นนาหว่านครับพี่น้องครับนี่เนาะ ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือมีความดกนะครับผม ลักษณะเป็นฮวงขนาดนาหว่านอย่างที่ผมได้เว้าจาไปแล้วนะครับ ลำต้นแข็งแรงไม่หักล้มครับพี่น้องครับนี่เนาะ เพียงแอวครับ ความสูงนี่เพียงแอวเนาะ แล้วที่สำคัญที่สุดครับพี่น้องครับ มีลักษณะเหนียวนุ่มนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมครับพี่น้องครับนี่เนาะ แต่อีกประการหนึ่งก็คือได้เกี่ยวก่อนหมู่นะครับ แต่ว่าอันที่จริงแล้วสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้สิได้เกี่ยวประมาณปลายเดือนตุลานะครับ แต่ว่าช่วงนี้ไม่สามารถที่จะเกี่ยวได้เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าฟ้าฝนชลทานสำหรับปีนี้ ปุ้ย ตกนำบันตีกองนะครับ แต่ว่าวันนี้จะทำการเกี่ยวแล้วนะครับ ดังนั้นท่านใดที่มีความสนใจ อยากสิได้ข้าวเหนียวดอนะครับ ไปปลูกนะครับ ในฤดูกาลต่อไป เอาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ นี่จุดเด่นของเขาคือหมากแดงองค์ตรงครับพี่น้องครับนี่เนาะ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูดอนะครับผม เอาครับพี่น้องครับ ท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมนี่ สำหรับข้าวเหนียวเขี้ยวงูดอครับผมนี่ เห็นบ่ เฮาตัดฮวงมานี่ ปุ้ย แดงจึ่งขึ่งแดงองค์ตรงเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับข้าวดอ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวนาปีของเรานะครับ ที่มีชื่อว่าข้าวเหนียวเขี้ยวงูดอครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอามีจำนวนจำกัดเด้อครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่เอาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ มีจำนวนจำกัดครับผม สองหมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ 0650495999 นะครับ เอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม สำหรับข้าวเหนียวเขี้ยวงูดอของเรานะครับผม เอาครับผม สำหรับวันนี้ครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ก็สิได้เตรียมนะครับ รถเพื่อที่จะมาทำการเกี่ยวครับ เพราะว่าส่วนมากนี่ก็คือขอบแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม มาพี่น้องครับ เป็นตาสอนให้นี่ แดงจึ่งขึ่งเลยทีเดียวนะครับ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูดอครับผม